งั้นมาดูแนวโน้มว่าวันนี้ ข้างบนเขาอยากให้ซิสเป็น channeling หรือเป็นตัวกลางบอกอะไรพวกคุณเนาะ คุณเคยสงสัยไหม หลังๆมาเนี้ยมีน้องๆที่สนิท อ่าเป็นเคสที่ ที่ซิส take care ดูแลอยู่นะคะซิสก็เป็น life coach ด้วยนะคะอ่ะใครยังไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็จะรบกวนคุณมารักกันนะคะ แล้วซิสจะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้นะคะใครที่มาใหม่ยังไม่รู้จักกันซิสมีชื่อจริงว่าเฮรินาโคนะคะ และซิสเป็น healer นะคะ เป็น teacher และก็เป็น mentor แล้วก็ life coach กับน้องๆหลังไมค์ในตรงนี้นะคะ และซิสเชี่ยวชาญใช้คำว่าเชี่ยวชาญเลยนะคะ ในเรื่องของการ healing ด้วยการทำกระบวนการลงลึกกับจิตใต้สำนึกของเรานะคะ หลายคนมีความรู้สึกว่า ทำไมฉันตั้งใจทำอะไรบางอย่างนะ คิดบวกฉันก็คิดได้นะ แล้วก็ plan set goal ทุกๆต้นปีนะคะ แล้วก็ปลายปีฉันก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอความตั้งใจที่เราจะทำกับแฟนใหม่ ถ้าเรามีความรักใหม่ เราจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็เป็นเหมือนเดิมอะ ทำไม นั่นคือซิสจะบอกว่านี่ให้เป็นความรู้นะคะ ฟังไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะ ตัวเองนะ เพื่อนๆที่เข้ามากันตรงนี้ ในชีวิตของเราเนี่ย มันแบ่งเป็น conscious mind หรือตะกระที่เราใช้ในการดำรงชีวิตนะคะว่าเราคิดเป็นเหตุเป็นผล เราวิเคราะห์สถานการณ์ได้ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ควบคุมชีวิตเราอยู่เป็นส่วนมากเลยนะคะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ คุณมี subconscious mind หรือ unconscious mind ของคุณเนี่ย เป็น auto pilot ในการที่ให้คุณดำเนินชีวิตในรูปแบบต่างๆ และโดยมากจะมาเป็น pattern ด้วย เช่น ถ้าคุณเจอ trigger อะไรบางอย่าง หรือทำให้คุณ เกิดความรู้สึกที่แบบไม่สบายตัวไม่สบายใจเนี่ย คุณจะแสดงออกอะไรบางอย่างอยู่ซ้ำๆเป็น pattern ของคุณเลยนะคะ ลองไปสังเกตตัวเองดูนะว่าคุณมี pattern ในการตอบสนองกับ ปัญหาหรือความโกรธยังไง หรือแม้กระทั่ง ความรัก เวลาที่คุณมีความรักเนี่ย ก่อนที่คุณจะเลือกแฟนเนี่ย คุณมี pattern อะไรในการเลือกนะคะ และโดยมากตอนเลือกเนี่ย คุณก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนคนเก่าแน่ๆแน่ๆนะคะว่าคนนี้ดีแล้วฉันเลือกมาดี ฉันใช้เวลามานานแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะ หรือไม่ฉันก็แชทมาดีแล้วนะ <laughs> อะไรทำนองนี้นะคะ แต่พอมารู้จักจริงๆ เอ้า ทำไมได้เหมือนเดิมเลยวะ แค่เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนหน้าตา แต่พฤติกรรม พฤติกรรมหรืออะไรของเขาลึกๆแล้วเนี่ย มันคล้ายคล้ายเดิม มันเป็น pattern เดิมเลยนะคะ ให้คุณไปสังเกตชีวิตของคุณดู เพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ใน subconscious mind ของเรา มันเหมือนเป็นโปรแกรมที่เราใช้โปรแกรมชีวิตของเรา และเราก็ดำเนินชีวิตมาในรูปแบบนั้นน่ะ หลายหลายปีชั่วนาตาปีก็เป็นไปได้ บางเรื่องหายไปถ้าคุณเรียนรู้และคุณปลดปล่อยมันไป หรือ clearing มันได้ หรือ healing มันได้นะคะ พฤติกรรมของคุณจะเปลี่ยนไป นิสัยใจคอของคุณจะเปลี่ยนไปในเรื่องนั้นๆ โอเคไหมคะ ใครเข้าใจสิ่งที่ซิสบอกตรงนี้ช่วยพิมพ์มาบอกหน่อย หนึ่ง ฉันเข้าใจซิส สอง ยังงงๆอยู่ซิสซิสพูดอะไรนะคะ ไม่เป็นไรคุณฟังไปเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณจะเข้าใจได้มากกว่าเดิมนะคะ